ครับผมลุงกุ้ย
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สบายดีครัวลุงแอนเด้อครับเด้อสบายดีบ้านลุงยังค่ำ
ครับลุง ครับผม
วันนี้สิ ทำเมนู ก้อยปลานิ่นมาอยากกิน
เออ
มาหาน้องเลยอยากกินน้องน้องเฮ็ดแซ่บเลยน้องบ่เฮ็ดน้องรู้สึกว่าสิกึมกึม
น้อง กึมกึม
ก็เลยต้องเฮ็ดเอง
กึมนี่คืออะไรลุงกึมนี่กึมนี่กึมกึมนี่เป็นอะไรกึมนี่
ฮะ กึมกึมกับกึบก็พอสำเดียวหั่นล่ะ
แม่นบ่ลุง
เออ บ่เพิ่นเฮ็ดได้กินเพิ่นก็บ่เฮ็ดได้กินหวะ
ครับผมสวัสดีครับ
เพิ่นค่าจะกึม
กับครัวลุงแอนกับสบายดีบ่อุ่นคำนะครับเด้อ ช่องสบายดีบ่อุ่นคำกะ วันนี้อายเพิ่นมาหาเพิ่นสิว่า ก้อยปลานิ่น ใส่ก้อยมะนาว กะ ก้อยมะนาวกับใส่กับหมูแดงนี่ก็ อาจสิคือเดียวแต่บ่สู้หมูแดงมะนาวแต่มะนาวก็จะจานกว่าเนาะลุงกุ้ยเนาะ เบิ่งเพิ่นไปเฮ็ดแล้วเด้อ โปรดติดตามเพิ่นนะ อันนี้คือว่าปั้นน้ำใส่ ปั้นนี้คือว่า เป็นน้ำส้มเลยบ่คุณกุ้ยเนี่ย
น้ำส้มใส่น้ำส้มจังนัว
ใส่น้ำต้มจากโน่เนาะ ไปกับเป็นต้มคือวิซีโน่แทนไอ้ แทนส้มเนาะลุงกุ้ยเนาะ แทนส้ม ครับ จะไปใส่ถุงพลาสติกนะครับเด้อคือว่าถุงพลาสติกเนี่ย
เงียบ น้องภาษาอังกฤษน้อง
มันสิไปเดี๋ยวลุงกุ้ยเอาว้าวหนูแต่ว้าวหนูแต่ว้าวหนูเพราะว่า
เอาไปยัง
ใส่อันส้มนี่ก็ไปเลยจากแทนเป็นหมูแดงนี่
แทนมีมดแดงแล้วอยู่กรุงเทพเนาะ
เออกะ
ครับ อยู่บ้านเฮามันก็มีแล้ว
น้องภาษาอังกฤษ
มดแดงอันนี้ก็เลยใส่มะนาวแทนนะ
เออเอาสำเร็จลุงกุ้ยเอาสำเร็จเอาสำเร็จ
ฮะ
เอาสำเร็จอันนี้
ซ้ำเรือไปใด
อันนี้แหละที่เจ้าไอ้คั้นนี่แล้วไหม
คันพอเนี่ยดับคาวนะ
น้ำข้าวเอาน้ำข้าวอ่อนเนาะ
ใคร จะลงคลิปตอนไหนครับ
สำนี้คือว่าซุกเนาะเกือบซุกเนาะ
สุก เกือบสุกแล้ว เอาบ่สุกหรอ
แล้ว ที่น้ำที่เจ้าลงนี่ดิมันเป็นนั่นเลย
น้ำนัวมันเนาะ
น้ำนัวมัน
เซฟครับเซฟครับ
เบิ่ง
แทน
จะ
ครับเด้อ
บ่ต้องใส่ส้มเลย
ลงคลิป
ต้องใส่หมูแดงอันนี้ก็ใส่มะนาวได้เนาะครับเนาะ
แต่กล้องจะลงคลิปตอน แต่กล้องจะลงคลิปตอนไหนครับ
แทน
ครับ
จะลงคลิปตอนไหน
แทนมะนาวเลย
ครับ อันนี้ก็ครับผมมนุวัฒน์สวัสดีครับ
จะลงคลิปตอนไหนไม่รู้เรื่อง
จากช่องของช่องไหนครับ สบายดี จากช่องสบายดีเปิ้ลยังคำ
พี่จ่าครับ
นาน
ฝันเขาไม่ได้อะ
เออ
บอกคนดัง
อันนี้คือ แล้วต่อไปนี่คือว่าเอาไอ้
บ่เคยเฮ็ดหวะลองเบิ่งว่า ดี
บี
ดีดีปลา
ก้อย ก้อยใส่บีนั่นวะ
ดีปลานี่มันสิเป็นยังไงมันสิขมส่ำใดเขาเจ้าว่ามันขมลองจะฟาดมึงสิขมมันใดบ่
เออ เออก้อยใส่บีวะ
ลองหนูบีปลานิ่นเขาเจ้าว่ามันขม
อืม มองเรือลูกไปปลาดินบีมัน
ลองเด้อนี่ บีมัน
บีมันอันนี้อันพกพวกนี้วันทุกปีเลย
พวกขี้มัน
บ่ เออ
ก็อยู่บ้านนี่ก็ปลานิลอยู่บ้านนี่คือจะมกคือจะแซ่บเนาะ
เออมกสบีเนาะคุยเนาะ
มกขี้ปลาเนี่ยนะ
เออ
อันนี้ปลาเลี้ยงบุกเกียวกล้ากินเนาะ
ปลาไส้มันเนาะคุยเนาะ
อืม
ไส้มัน
อ่าแตะแล้วเนี่ย
อันนี้อันนี้มันมงเงี้ยวบ่ลูกคุย
ขี้
ขี้บ่นี่มัน
ขี้มันก็คักแล้วนี่
แต่อันนั้นมือตัวเงี้ยวแหละ
อันนี้นี่อันนี้ดีอยู่
บีบ่ เอาสบีบ่หมอ เออนี่บีคักเลย บีคักไม่ตีกับตับเป็นบ่
ที่กับตับ
บีกับตับเนาะ
เอาของผมเนาะ
อืมของผมเลย
เอาเบิดเลยเนาะ
อันนี้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
บี บีคือเดียว
บีบ่แม่นสองพวกนะ
เอากับปลาสองตัวเนาะ
เออ <laughs> ก็ลืมก็ลืมก็ลืมก็เดียวเอาปลาตัวเดียว แม่นบ่
สองตัวเนาะ
สีเขียวๆหรือบ่น้องเว้ย
อืม
เอามือกระล่นดูอันนี้เอาลงเลยพกมันเอาลงเลยพกมัน
บ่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 เชื่อลง
เอากระล่นลงไปไม่ทาเลยเออนี่แหละเออกระทบปรุงอย่างเดียว อืม ดีครับเด้อไอ้ก้อยปลาเซบีครับเด้อ แต่นี่คือว่าคั้นมะนาวมาแล้วนี่คั้นมะนาวคือ
ก้อยปลานิล มืออาจจะขี้ร้ายเด้อ
บ่ร้ายแล้ว คั้นมะนาวเรียกว่าปลามันสุกแล้วปลาฮะ
เนี่ย
ไป
ขอเล่นมุกได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอาแล้วบัดนี้เอาบ่ขี้มัน
ตัวที่เลย
เนาะ หมมอสจะกินพุ่งบ่ กินบ่พุ่งไปพุ่งปลานิล
ครับ
ครับผม
ครับเนี่ยปลานี้ไม่ธรรมดาเนี่ย
เป็นยังไงพิเศษเหรอ
ปลาครึ่งบกครึ่งน้ำ
โอ้โหปลาพิเศษ
เออ
ปลาปุ๊ก
ปลาอะไรนะ
ปลาปุ๊ก
อายะ
เงียบอีก
<laughs> เออไปเล่นกับปูเลย เมื่อกี้น้องมอสไปเล่นมุกกับไอยาปลาปูนะเออ
นึ่งระบบเขา
ปลาปุ๊ก
เข้าที่หลัง
เนาะ
เออเดี๋ยวลงที่หลังแป๊บเดียวบ่เกิน15 นาที
ที่3 นาทีปรุงได้เลย
เออ สุกแล้วนี่ มอส ไอ้ประเด็ดไอ้ใบ อะไรบ้านไอ้บ้านพี่ บ้านพี่อะไรนะ
พี่ พี่พี
พี่ ไม่ใช่พี่ไอ้พี่อะไรนะ และตรงใบ
พี่หนึ่ง
ไม่ใช่ นะ พี่อะไรนะน่ะเห็นไหมนะ
พี่หนึ่ง
เนี่ยใบมอนใบมอนมอนนะ
อ่ะ
บ้านพี่ไอ้บ้านพี่ไอ้ เอามาสักสองสามใบเร็วไปไหม
ผมเป็นตากล้องให้เดี๋ยวผมเป็นตากล้องให้
ไม่ต้อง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 นี่ถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ผมเป็นตากล้อง เดี๋ยวผมเป็นตากล้องให้
ถ่ายอยู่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 
ไม่เอา เดี๋ยวเขาหาว่า เออผู้ใหญ่สอนให้เด็กขโมยอีก
อันนี้คือใส่ต้มหมดลูกกุ้ย
อืม
ใส่ต้มหมดเนี่ย
เอาเลย
อันนี้ใส่ต้มหมดเนี่ย
หมดแล้วใส่ละก้อยนะ
ไอ้ก้อยวะ
อืม แม่ตัวเขาไม่ได้จ่าย แบนไว้ด้วย
สมัยอ้ายเพิ่นก็อยู่สมัยในรุ่นของยุคอะไรวะลุงกุ้ย
90
90เนาะ
ศูนย์
ยุคไหน90เนาะ
ยุค90
ยุค90สไตล์ของไอ้นักร้องของวงเรือลุงกุ้ย ต่อตองหรือวงเรือ
แอดคาราบาว
โอ้ยรุ่นนี้กับพูดแล้วไมโครพูดแล้ว
ไมโครบ่พี่หนุ่ยเนาะ
เต็มถัง
เต็มทาง <laughs> เต็มทางแล้วเลยลุงกุ้ย40บ่หรือ20บาท
เต็มถังนี่ครับตะกี้ก็
ปั๊มอะไรปั๊มอะไรนะปั๊มหลอดเนาะ
ปั๊มหลอด
ปั๊มหลอดเต็มทางเขาเลย40
50 บาท
50บาทเต็มทาง ตอนนั้นลุงกุ้ยใช้รถรุ่นเรือแต่นั้นไปดินผู้สาว
นะ รุ่นผู้สาวบ่สมัยพ้นบ่
ไอเอสอา
เบลอา
เบลอาร้อยเท่าเลยลุงกุ้ย
110 110
110เบลอา110ไปห้อเซอร์ลุงกุ้ย
ฮะ
ไปห้อเซอร์
ขอฮอดมันขอ
บ้านคอบ้านคอจังหวัดเลย
นครพนม
มันขอบ่
เออ
ตำบลบ้านคอ
ตำบลคอจังหวัดอะไรลุง
นครพนม
จังหวัดนครพนม
จังหวัดขอ
เออบ้านไปอู่เคยไปบ่
บ่เคยไปบ้านนี้ไปบ่ได้ทั้งนั้น
บ่ เออ
มีพี่น้อง
บุมีพี่น้อง มีพี่น้องเลยบ่ไปเออ
ส่วนโรงงานน่ะ
นะแอนไปได้แค่ไม่ได้ไปไหนเพราะว่าไม่มีรถ
อ๋ออันนี้เออวานอันนั้นของใคร
วานอันนี้ของรถลุงแอน
อ๋อ
นี่ อันนี้รถคันดำของอะไรของลุงกุ้ย
อ๋อไอกระบะนี่เหรอ
ไม่ใช่กระบะรถอะไรลุงกุ้ยเขาเรียกว่าอะไรรถแวนเหรอรถแวนนี่ของลุงกุ้ยรถแวนนี่ลุงกุ้ยออกมาใหม่
เป็นมือสอง
ไม่ใช่มือสองลุงกุ้ยออกมานานแล้วลุงกุ้ยไม่ค่อยออกลุงกุ้ยไม่ได้ไอออกไอออกอะไรนะออกลุงกุ้ยไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่หรอกลุงกุ้ยไม่ค่อยคนไม่ค่อยออกสื่อ
จะบอกให้โคตรสบาย
คนสบายเลยใช่ไหม
นอนอยาก
อ๋อรถยี่ห้ออะไรน้องมอส
แวนเฮลซิง
แวนซิ่งอ๋อ
สบายเลยอะ
อันนี้รถของไอ้ายนะครับเด้ออันนี้ก็รถน้องอันนี้รถผมเนี่ยผมก็พักน้ำแรงก็ได้สำนี้แหละนี่สำเวฟนะเวฟ110นะน้องคุยเนาะ
ปิดป้ายทะเบียนไว้ด้วย
เออไว้ทะเบียนมันต้องปิดดอกน้ำพ่นเลยครับเนี่ย
ปรุงได้เลย
น้ำพ่นแล้วก็ลุงคุยจะเอาใส่เครื่องมาแล้วเนี่ย
เออบ่ต้องเลยปรุงเลยเรียบร้อย
เห็นเหรอ
จบบ่ต้องปรุงอย่างนี้เลย
อันนี้ก็อาหารเครื่องหอมเนาะ
เครื่องหอม
อันนี้เป็นอย่างนี้มะนาวเนาะ
เปลือกมะนาวไปล้างมือกันข้าวแก้ข้าว
กัน เอออันนี้ก็คือเครื่องปรุงกันหมดลุงคุย
เครื่องปรุงแล้ว
เดี๋ยวนี้
ผงนัว
ผงนัว อันนี้เดี๋ยวลุงคุย
โอ้ยนั้นใส่บ่ได้รสดี
<laughs> ดีขนาดนั้นวะดีทำเรือ อันนี้เดี๋ยวนี่
โอ้ยนี่ขาดไม่ได้
ขายไม่ได้มันต้องพิมพ์ไปก่อนเนาะ
ปลาร้าไหม
<laughs> อันนี้เดี๋ยว
ข้าวคั่ว
ข้าวเคี้ยว
ข้าวคั่ว
ข้าวเคี้ยว
ข้าวเคี้ยวเหรอ
ข้าวเคี้ยว
เอออันนี้เดี๋ยว
ขาดบ่ได้คือตัวนี้
ปลาร้า
ปลาแดะ
ปลาแดะเพอ
บ่จักบ่
ชื่น
ปลาแดะยายชื่นนี่ปลาแดะยายขาดบ่จัก
น่าจะไม่ใช่ชื่นเนาะปลาแดะไม่ทำหมกขนอเนาะ
ปลาแดะที่บ้านเชียว
เอออันนี้เดี๋ยว
มาเสียด แอปเปิ้ล
โอ้ ถูกต้องแล้วคร
โอั
บแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลน้ำลูกเล็กจังอ่ะ
เออ ครับผมก็คือว่า กะสิมาเบิ่งตอนที่แบบว่า ปรุงก้อยเนาะ
แล้วจังปรุง
ก้อยได้ปรุงบ่ลุงกุ้ย
เออนึ่งข้าวเรียบร้อยยังปรุงแล้วกินรวด
ปรุงแล้วกินเลยแม่นบ่ครับ
เออ
อันนี้คือว่าหม้อเด็ดยกเลยบ่ลุงกุ้ย
เอา ยกลงยกลง
ครับผมอ่ะ ลุงกุ้ยลุงกุ้ย
ยกลงได้แบบนี้
เออเดี๋ยวลุงกุ้ย
ยกลงแล้ว ลุงแอนมันเลยนึ่งข้าวได้แบบนี้ฮะ
เออเดี๋ยวสีนึ่งข้าวนะสีนึ่งข้าวโอเค
ต้องมีเล่าประวัติ ให้กันนี้ด้วย
ลุงแอนเลยนึ่งข้าวแบบนี้
ครับผม
ตรงนั้นต้องเล่า
นึ่งข้าวน้องกุ้ยเนาะมันเนาะโอ้ยไผ่เด็กข้างในอันถาดนี้เอามาแต่บ้านเนาะลุงกุ้ยเนาะ
โอ้ย
ถาดของลุงกุ้ยผ่านไม่ติ้วอ่ะ
บ่จักขาดไม่รวม
ไม่รวมเออโอเค
หม้อนึงนี่บ่
นั่นแหละหมอหนึ่งเลย
เฮ้ย อยากเห็นความทรงจำดีๆของมหนึ่งอ่ะ
โอ้เบิ่งเจ้าเบิ่งอยู่หม้อนึงเนี่ยจักนึ่งข้าวลายบ่ลาย
เอาหันดาวมาเนี่ยหันดาวมาก่อน
<laughs> หันก้นบอกไอ้หม้อนึงนึ่งข้าวลายบ่บ้าบ่
ไป เถอะไม่เพื่อเฮ็ดดิลุงกุ้ย
โอ้ยกับพี่น้องมายามหลายเนาะมันกินแบบนี้แหละจนหม้อนึงจนเบี้ยว
<laughs> เบี้ยวเบี้ยวคือแบบลุงกุ้ยเอามาใหม่ดู
บิดบิด
เออ บี้กับเบี้ยวคือเดียววะ
บิดเบี้ยวมันเสียรูปทรง
ชื่อเรือ เสียรูปทรง
ผมรอ
เออ ชื่อเรือบังดากบังดากดากโมนึงเราบ่เนาะ
คำสุเว้าอันนี้ผมเว้าหยาบด้วยภาษาไทย
เอ อ
ขี้มันดึงก้นมันดึงเหรอ
คนโมนึงวะ
ผู้ไทยเว้าบ่ม่วน
เออ
แต่บ่ได้เป็นพิษเป็นไพ่เข้าไปในพ้นผู้ไทย
นี่แหละพี่น้องเนาะลุงกุ้ยเนาะ
เว้าอาจสิเสียง
อันนี้ก็คือส่วน
เว้าอาจสิเสียงดังเนี่ยผู้ไทย
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของไอ้ ช่องสวัสดีอุ่นคำเนาะคือว่าอ้ายใหญ่เพิ่นอ้ายใหญ่เพิ่นมาอยู่ในช่องของสวัสดีอุ่นคำ ก็คือเพิ่น เป็นแนวทางในการที่ว่า จะสร้างสิ่งที่ดีนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นแนวทางเอกลักษณ์ของคนผู้ไทยว่าคนผู้ไทยสิเฮ็ดแนวเลอเฮ็ดแนวเลอเฮ็ดแนวเลอ ก็คือเพิ่นเอาเพิ่นแตกเพิ่นเอาแต่ส่วนเฮาลูกหลานนี่ก็คือว่าพังเพิ่นเว้านั่นแหละ พังเพิ่นเว้าพังเพิ่นเว้าเพิ่นเว้านั่นแหละ
ฟังผู้ใหญ่
อันนี้คือเรื่องลุงกุยล้างพักเนาะ
ล้างผัก
มีพักข้างไหนลุงกุย พักอย่างไหน
ผักกระเฉด
บ้านอยู่ผู้ไทยก็ว่าผักกาดแล้วนี่
ผักกาดหินเนาะ
เออผักกาดหินผักกาดน้อยกว่าผู้ไทยฮะนี่เขาบ่น้อยมันใหญ่แล้วมันืเท่าแล้วนี่
อ มอืม
มันต้องกกนึงมันสองสามเบือมันยังกินแซ่บ
อืมอืม
อันนี้มันเท่าแล้ว
อืม
ทำคืออยู่บ้านเสียบ่กินแล้ววันนี้ฮะ
เออ
ถ้าอิ่ม
เดี๋ยวก็ มีพักมีงานแล้วก็อีต่อไปก็ติดตามในการที่ปรุงเนาะลุงกุยเนาะ
นะพักก่อนครับ
ปรุงก้อยปรุงก้อยปลาบ่ลุงกุย
กล้วยปลานี่ยังปรุงครับ
เออ แบบก้อยปลาซื้อผักสบีบ่ลุงกุย
ไปดี
บีคมเลยแม่นบ่
บีคม
บีคมจักบีจักบีคมนะ
สองสอง
สองบีเนาะ
สองบี
ครับผม
ว่าสิ
ครับผมก็
ลองเบิ่งแล้วสิไหวผมบ่ไหว
เออก็ ต่อไปคือสิก้อยสบีนะครับเด้อก้อยปลาเสือบีสูตรลุงกุยครับน้องหมอเนาะ
ครับ
ครับผม
ไม่ได้ตรงไม่ได้เตรียมกันเลยไม่รู้เรื่องเลย
ครับผมครับผม
สวัสดีค่ะ
ยังบ่สวัสดีครับยังบ่จบคลิปเลย
ลุง ลุง ลุงแม่
ครับผม
ให้ไม่เล่าประวัติอันนี้อ่ะ
เล่าแล้วลุงกุยเล่าแล้ว
จริงเหรอ
ครับผม
ตอนไหนอ่ะ
ตอนนั้นแหละ ครับผมครับจังหวะนึ่งข้าวนะครับเนาะ นี่กำลังนึ่งข้าวอยู่ ขึ้นอายเลยบ่เลย อายโทษเลย ตอนนี้ก็อยู่ในเวลาที่ประมาณสัก 5-6 โมงเกือบทุ่มหนึ่งนะครับ ทางเฮ็ด นึ่งข้าวนึ่งถ่าน ถ่านของรัฐบาล เดี๋ยวก็ต่อไปก็เป็นการสิก้อยปลาเนาะครับเนาะ จากไอ้ เชฟมาจากไอ้ ลุงกุยสิก้อยปลาไปกิน เอาเนาะ อายโทษเลยตัวจังหวะ อัดไปสิก่อน อัดไว้แล้วก็ คือมันขึ้นอายน้อยเนาะเนาะแล้วก็มาใส่ ใส่มวยใส่ตู้ข้าวไหมเนาะเนาะ
อันนี้ครับครับ
ครับผม ครับจังหวะนี้เรื่องลุงกุย
บัดนี้ บัดนี้ก็สีสายเข้าได้บัดนี้
สายข้าว
เออ
มันโอเคแล้วบ่ลุงกุย
มันโอเคแล้ว
ครับ
ออกมันถึงแล้ว
ครับ
ครับผู้ไทยเป็นตะกี้กับเป็นผ้ากระโตกไหมเนาะ
อันนี้คือว่า
อันนี้ดัดแปลงแล้วชื่อเป็นผ้ากระโตกสแตนเลส
อยู่บ้านไก่
เออ
บ้านไก่ลุงกุยเนาะ
บ่ได้อยู่บ้านครับตะกี้เป็นกระโตกไม้ใหญ่ๆ
เออ
ผู้เฒ่าสมัยตะกี้เขาจักบอกว่าลาวผู้ไทยก็คือสิคือเดียวนี่แหละ
กระตุกบ้านเฮานี่ไซส์ไม้ใหญ่บ่ลุงกุย
โอ้ไม้กับ
ไม้กกเดียวบ่ลุงกุย
เสานี่แหละนี่ ไม้ลำเดียวไม้ท่อนเดียว
ไม้ลำเดียวแล้วก็ ลุงกุยอะ
แบบนี้เลยนี่ตะกี้
ว้าตัวอายโทษๆเลยพี่น้องเอ้ย
สมัยตอนยังน้อยวะคนพาเฮ็ดแบบนี้แหละ
เอ อ อันนี้คือว่า สวายข้าวลุงกุยเนาะ
ใส่ข้าว
สวาย
อืม
ข้าวเว้นบ่ลุงกุย
อืม
เบิ่งกันเด้อครับเด้อไอ้เพื่อที่อยู่ทางไอ้
บ่เคยเห็นบ่
แต่เพื่อผู้ที่เห็นว่าสวายข้าวมันเป็นเลยอันนี้คือเอิ้นว่าสายข้าว รับพี่น้องผู้ไทยแล้วลุงกุยเนาะ
ผู้ไทยก็ใส่ข้าว
เออ
กับคนลาวเจ้าคนน้องไปเรื่องบ่จักดอก
ผมว่าน่าจะควายข้าวก็ดีเลยลุงกุยผมว่านะ
แต่สำเนียงก็สิบ่คือเดียว
เอ
กับผู้เฒ่ามันสิเห็นอยู่แล้ว
อ อันนี้คือภาษาผู้ไทยลุงกุยเนาะ
เว้าหลายเดือนน้ำลายลงยันเป็นโควิดบาด
<laughs> บ่เป็นเลยลุงกุยเอ้ยย่านแต่บ่วิดเท่านั้นแหละลุงกุยเอ้ย <laughs> เออ
ไป
เออ
อันนี้ก็สิใส่ติ๊บแล้วบัดนี้
ใส่ติ๊บนี่คือปั้นใส่ติ๊บเลยบ่ลุงกุย
ปั้นใส่ติ๊บแล้ว สมัยตะกี้ก็แบบนี้นี่คนไทยเฮ็ด
ครับครับครับเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งผู้เทพบ่ธรรมเด้ออย่าสู่ลืมถิ่นฐานบ้านเฮาลุงกุยเนาะ
คำ เพื่อ
เออ
คำเพื่อยานหอนกับ
ปั้นโลกเลยบ่ลุงกุยเนาะ
ปานลงเหรอ อันนี้มันติ๊บน้อยนะ
ติ๊บน้อยติ๊บน้อยก็ใส่น้อยแล้วลุงกุยไม่มีอีกติ๊บหนึ่งคุณลุงกุยอยู่ทางคุณ
โอ้ใส่นี่ละใส่นี่ละมันก็พอกระเทือ
ก็ได้จะ ใส่ติ๊บใหญ่เลยบ่
เออ
อันเว้าอันคำคมเพื่อทางพี่น้องผู้ไทยเขาฟังนะลุงกุยนะ
โอ้ย บ่มีคำคมนะ
มีคำคมบ่ คือว่าอย่าชุลืมบ้านเฮาเนาะคำคมมันบ่ คำคมก็คือ
ไป อยู่ซื่อก็อยู่ซื่อลืมไป กำพืชเจ้าของเพิ่นเว้าฮะคำแนวแซ่บมันติดมือมันแซ่บ
เออ แม่นแม่ความลุงกุยว่าเลยนะอย่าชุลืมกับพูดเจ้าของอย่าชุลืมบ้านลืมซ่องนะลุงกุยเนาะ
เพิ่นเกิดชื่อลืมโพลืมเมะเพิ่นว่า
อย่าจะลืมโพจะเมโพเมคือพระอรหันต์หมดลุงกุย
กว่าพระอรหันต์นี้
เออพังเอาเด้อพี่น้องเด้อลุงกุยเนี่ยลุงกุยเพิ่นเว้าน่ะแม่ความเพิ่นเว้าหลีเด้อ อย่าจะลืมกำพืชตัวเจ้าของอย่าจะลืมโพลืมโพลืมเมอย่าจะลืมอ้ายลืมน้อง อ้ายน้องคือสิ่งสำคัญแล้วลุงกุยเนาะ เขาคือว่าพิษอ้ายพิษน้องนี่แหงไปกันใหญ่เลยเนาะ เขาบ่มีไอ้น้องนี่บ่มีไอ้น้องนี่เพิ่งจะเจอบ่ได้เลยเนาะแค่กำบ้านจะเจอบ่ได้แม่นบ่ เออ
บัดยาม
มันยาม
มีผัด
ยามโอยยาม
ยามมีปัญหาแต่หมู่บัดยามทกปัญหาแต่ไอ้น้อง
หาทุบหาแต่น้องหาแต่อ้ายแต่น้อง เออ สีตอนเดียวบ่ได้กินไอ้น้องกินตอนเดียวบ่ได้กินมันยามอยู่กับหมู่บัดกินผลึกกันน่ะเนาะลุงกุยเนาะ
ได้แล้ว เพิ่นกินไปเข้าร้านอาหารเพิ่นว่ากินกับหมู่
เออ เออ เนี่ยเพิ่นกินน่ะเออสดต้มยำบ่ลุงกุย
มาฮอดจำเจียวปลาแดะ
<laughs> มาม่าลุงกุยเนาะ เออเอานี่ก็คือลุงกุยเพิ่นว่าก็เพิ่นก็ตามวิถีชีวิตของเพิ่นเพิ่นเคยใช้ไอ้
บ้านนี้ก็
เพิ่นเคยอยู่ไอ้เมืองหลวงไม่เมืองกรุงเนาะอยู่เมืองกรุงมาตลอด
บ้านนี้ก็นั้นได้อันนี้ก็
เอามาถึงตอนที่ว่า
ปรุงบ้านนี้ อันนี้
ตอนจังหวะของการก้อยเนาะ อันนี้คือว่า
อันนี้ขอโทษเด้อไอ้ค่อยใส่นั้นไปก่อนแล้ว
อันเริ่มเพิ่นกุย ครับ
ค่อยบ่ได้เพื่อเบิ่งว่า
เออ ผงโน่
ค่อยใส่ผงนัวทำใส่หลายยัน
เออ
FC ลุงแอนเพิ่นเว้าหลายก็เลยใส่ไปก่อน กับข้าวเคี่ยวมาเผ็ด
<laughs> เขาคือบ่ใส่หลายก็บ่แซ่บเนาะ
อันนี้ อันนี้หัน กับแบบผู้ไทยเขาขาดบ่ได้เลย
คือว่า
น้ำปลาแดะ
น้ำปลาแดก
ใส่จังน้อยเอาขึ้น
เอา เป็นบ่วง
เออ
ปลาแดกเอามาจะเทินลุงกุยนี่
ปลาแดะพูดแล้วจักเอามานำ จักลูกเพอเอามาเถอะบ่จัก
ลูกเพิ่นลุงกุยบ่อ๋อไปแยกซื่อเนาะ
เอามาเลยบ่จักจักเอามาทั้ง
ครับผม
นาวาทั้งบ้านเสือมาทาง
เอออันนี้ก็คือบ่ใส่ปลาแดกก่อน
ใส่น้ำปลาไปจักน้อย
น้ำปลาจะน้อย
อันนี้ก็น้ำปลาของบ่ยี่ห้อเลยยันเขาโฆษณาเฮ้อ
<laughs> บ่มียี่ห้อลุงกุย
แกะยี่ห้อมันออก เขาเพื่อเห็นเพื่อกับผู้จักบอกยี่ห้อขัง
<laughs> ครับผม <laughs> ใส่น้ำปลาลงไปแล้ว
น้ำปลาลงไปแล้ว
เออ อันนี้คือว่าก้อยปลาเนาะลุงกุยเนาะ
คำ ร้อยปลาคำคือว่า
ก้อยปลา เออ
คำจะเพิ่มแซ่บก็ต้องใส่ใจเพิ่นว่า
ใส่ใจ ใจดวงเรือนลุงกุยเอาที่ใจดู
ใส่ที่ใจ
เอาให้ใจเขาคือลูกหลานบอกหนู
มันก็เฮ็ดบ่เป็น
เอ้ยเป็น <laughs> อยู่ในใจลุงกุยเนาะ
เพราะว่าใส่ใจทำอะไรต้องใส่ใจ
เออ <laughs> มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ใจ
เออเถิดนะฟังเด้อลูกหลานเด้อเฮ็ดทุกอย่างก็คือว่ามันอยู่ที่ใจกินอยู่ที่ใจเนาะลุงกุยเนาะ เออ คุยกับคนอยู่ที่ใจอะคนนี่เนี่ยคนอยู่ที่ใจเนาะลุงกุยเนาะ
คนอยู่ที่ทัพพี
เดี๋ยวไอ้ขอพักเบรกได้บ่ พักเบรกแป๊บหนึงเนาะ
ได้
<laughs> สิขอพักเบรกก่อน พักเบรกพักเบรกก่อนเด้อเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
เอา แบบนี้ก็ได้ถึงขั้นตอนเลยพี่น้องเลยวันนี้
ครับผม ครับผม
ใส่เครื่องหอมมันวะ
เครื่องหอมบ่ลุงกุย
ผักบัว
เครื่องหอมนี่ฝั่งนี้
ผักหอม ผักหอมบัว
แต่ก็มีอันนี้ฝั่งนี้ใบมะกรูดบ่
หอมซี่ ใบมะกรูด
ใบมะกรูด แล้วมีต้นหอมผักชีก็
ผักชี
หอมปีเนาะคุณเนาะ
หอมปีผักหอมปี
เออ
ผักหอมห่อ
หอมห่อนี่ก็หอมปี
หอมห่อหอมห่อกับหอมปี
<laughs> คือเดียว
เออ <laughs> ผักหอมห่อคือ
<laughs> หอมห่อหอมปีคือเดียววะเออ คือว่า ในจังหวะนี้ จังหวะนี้คือว่าจบเป็นบ่
จบแล้ว
จังหวะจบเป็นบ่
จบบ่ต้องปรุงเลย
อื
ฝีมือระดับลุงแอนนะ
ม เออ
ฝีมือระดับพวกลุงแอนเราต้องปรุง
อันนี้คือว่าบ่แม่นไอ้ รุ่นพี่ลงแอนเลยรุ่นพี่ลงแอนเนี่ยรุ่นพี่ลงแอนมา2 ปีเพิ่น2 ปีมา เออก็
บ่มี
เป็นอ้าย
ปรุงเพิ่ม
คือว่าเป็นอ้ายผู้หนึ่งนั่นแหละอ้ายผู้หนึ่งที่อ้ายฮักอ้ายแพงมา
มาเด้อผู้สาว
เออทางฝั่งลาวฝั่ง
ฟังถ้าก็ฟังเลยล่ะผู้สาวไอ้
FC ฝั่งลาว
FC ลุงแอนนะ
FC ลงแอน FC ฝั่งลาวว่าฝั่งลาวเนี่ย
สาวยัง
น้องฟัง
น้องยังบ่จัก
เออ
บ่ได้ยังบ่ได้เบิ่งยังบ่ได้เบิ่งอีก
เออ
FC มันอยู่
เออ
ได้เข้าไปส่องของ FC มันอยู่
เฮ้ย <laughs> อันนี้คือขลุ่นแล้ว
บ้านนี้ได้บ้านนี้
อืมอ่า
บ้านนี้เชื้อลุงแอนซิมเนี่ยบ้านนี้โอ้ย
ช้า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 
เอาคนซิมก่อนป๊า
ช้าช้า เป็นได้เรื่องลงคุย
ป้าตัวเนาะ
เมื่อสั้นเท่านั้นบ่
เอ้ยต้องเฮาบักหมอนมาซิมบ้านนี้ มีความสิตี
<laughs> อ่าลุงคุย
ผมอำลำ
อันนี้ก็คือว่า
เก็บก่อน
อืม
มันจะพกเดี๋ยวจังน้อย
อ่ะ
มันมีแต่ผู้บ่าว
อืม อ่ะบ่เนี่ยอันมันพักไปอย่างนี้
นี่ อันนี้เพิ่นว่ามะกอกนะใบมะกอก
มะกอก มะกอกนี่คือว่าเอาใส่ก้อยกุ้งนี่บ่ลุงกุย
ใส่ตำมะหูแล้ว
อืม
ยอดมะกอก
มะกอก มะกอกนี้มีสรรพคุณในบางหลายๆอย่างที่ประกอบอาหาร
ฮะ
หนึ่งก็หน่วยให้บางหน่วยมัน
โอ้ยโอ้ยใส่ตำมะหูใส่ตำกุ้งแซ่บแซ่บ
แต่ แม่นบ่เบอร์อ่อนมา
เออ เบอร์นี่ก็ไปพัดก็ได้
แล้วก็อีฝั่งนี้
หืม
กินกับก้อยปลา
กินกับลาบกินกับก้อย
อ๋อ
ได้
ลาบปลาก้อยปลาเนาะ
ลาบปลาก้อยปลาก้อยเสียนก้อยกุ้งก้อยของกินได้เบิด
เอออันนี้เดี๋ยว
อันนี้ผักกาดน้อยแต่มันบ่น้อยมันเท่าแล้วนี่ มันเป็นผักกาดหินนะ
<laughs> แม่นบ่
เนี่ย
เท่าคือลุงกุยอยู่บ่ครับ
ยันเท่ากว่าลุงกุยอยู่เด้อผักกาด
<laughs> ประกาศเท่ากับลุงกุยบ่
เออ
ครับผม
อันนี้
อ่า
อันนี้หันผักกระเดาตั้งแต่เมื่อตอนเที่ยงอันนี้ครับ
แม่นบ่เอามาทางเรือรอตามหัว
ไอเศรษฐกิจพอเพียง
<laughs> ไปรอตามหัวบ่ ผู้เพิ่นบ้านเนาะ ครับผม
อันนี้หัน
ผักบัว
แนวน้องชายมากอันนี้
เออผักบัว
ผักบัวพวกน้องมอสมากอันนี้ฮะ
อันลุงกุยผักบัวกับต้นหอมมันคือเดียวอยู่
คือเดียวผักบัวต้นหอมคือเดียวแล้วครับภาษาไทยภาษาไทยว่าผักบัวว่ะ
ไม่เป็น เออ
ภาษาไทยว่าหอมแบ่งเพิ่นว่า
หอมแบ่ง
เออ
มีฝั่งไทยเขาเรียกว่าหอมแบ่ง แต่ถ้าฝั่งซ้ายนี่ฝั่งลาวเขาเรียกว่าหอมบัวเนาะลุงกุ้ยเนาะ
หอมบัว
ครับ
กัมพูไทยว่าผักบัว
ครับผม แล้วก็ต่อไปก็มาฮอดจังหวะที่เฮาสิกินข้าวเนาะกุ้ยเนาะ
จะกินข้าวสิบ่ได้ถ่ายเบิ่งไหนอาย
ก็กินอยู่ก็ได้เบิ่งอยู่ แต่ก็เดี๋ยวสิมากินข้าวกินแลงกินข้าวแลงเดี๋ยวนะครับเด้อ ครับของช่องของลุงแอนนะครับเด้อมากินข้าวแลงเดี๋ยวนะครับเด้อ ครับผม ต้มบ่ลุงกุ้ยนี่
ต้ม
ต้มหัวปลาเนาะ ต้มปลาสูตรน้ำ
สูตรน้ำแบบผู้ไทย
แบบผู้ไทย เครื่องปรุงนี่คือว่าธรรมดาบ้านเฮาแม่นบ่
ธรรมดาแล้ว
ใส่ส้ม
มะเผ็ดปลาแดก เออ ส้มบ่ได้ใส่ส้มเลยใส่ส้มไอ้
เออ
น้ำก้อยปลานั่นน้ำนัวมัน
ก้อย น้ำนัวมันน้ำส้มปลาเนาะที่เฮาคั้นเนาะ แต่ฮะ มันบ่แดงกับมะนาวก็ใช้คนละสถานที่ต้องคุยเนาะ
เอออันนี้มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่เที่ยงก็ต้อง
อันนี้กอย
ใส่มันใส่มะนาวคำอยู่บ้านกันคำอยู่บ้านอุ่นยังค่ำกัน ใส่บุแล้ว
มะแดง
มะแดงแล้ว ผมแซ่บสุดแทนก้อยปลาของสู้ก้อยปลาซิวแล้ว
แม่นน้องเว้ย
มาเลยครับ
ครับผมคือว่า ตอนนี้ก็อยู่ในจังหวะที่ตอนเฮ็ดแล้วนะครับเนาะคือว่ากำลังกินก็มีอายมีเอย อายผู้หนึ่งกับเอยสองคนที่มากินข้าวนำลุงแอนแต่น้องมอสกับเพื่อนก็ไปนอนแล้วสิอาบน้ำมื้อเพิ่นไปโรงเรียนแต่เช้าครับเนาะ เออส่วนพ่อน้องมอสเพิ่นก็ไปนำกลุ่มรถมาสด้าของเพิ่น แต่กับเพิ่นไปแล้วเพิ่นสิมากินทำท้าย เออบัดนี้ ก็อันนี้ก็คือก้อยปลากับมีกระต้มปลานะครับเนาะ ที่คือว่าเซฟผมก็คือลุงกุย
สวัสดีครับ
ครับผม อันนี้ก็คือว่า
วันนี้
เอ้ยลุงกุยเนี่ยพี่ยาวครับพี่ยาวพี่ยาว
มามาเด้อค่ะแซ่บ
ครับ อันนี้ก็พี่สะใภ้ครับป้าตาสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะมาค่ะมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆเด้อ
แซ่บ
เมียเชฟเด้อ
อาหารบ้านเฮา
อันนี้ก็มีเชฟครับมีลุงกุยครับ
เชฟเปิดตัวมี
แฟนลุงกุยพี่ตาครับเออพี่ตาเออมากินข้าวแรกครับผมนะครับเด้อ
ได้คำยังไงเนี่ย
ครับใหญ่ๆครับ ครับใหญ่ๆครับมีก้อยปลานะครับก้อยปลากับต้มปลา
อย่างแซ่บ
เออก้อยปลาก้อยปลาซีบีผมเลยนะอันนี้ก็
อันนี้ของตบท้ายด้วยของหวาน
คือว่า ของหวาน
คำผู้ปวดเท้าเดี๋ยวหมูจัก
เออคือหวัง
นึ่งกอย
อ่ะ คุณอุดร
นึ่งกอยนี่เป็นอาหารที่สุดยอดเป็นอาหาร
เราภาษาอีสานครับ
นึ่งกอยนี่เป็นอาหารที่สุดยอดนะคะเด้อเป็นของหวานที่ของบ้านๆเฮาเนาะแต่สมัยนี้ก็หายากแล้วนะคะเด้อใครได้กินนี่ถือว่าของดี
ขอท่าครับพี่ขอท่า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 อ่ะพี่เจ้า ฝากอย่างถึงแฟนคลับลุงแอนนะครับ
โอ้ยมาเด้อกินข้าวนำกัน
ครับคุณผู้ไทย
มีแต่แนวแซ่บๆได้ผู้ไทยเลยนี่ค่ะ
ครับผู้เฒ่าที่ขนาดแท้ด้วยครับ
อืม
แต่วันนี้ผมมีตำหุงเนาะตำหุง
ตำหุงมีผัก
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับผม ก็คือว่าพี่น้องมากินข้าวตรงนี้นะครับเนาะ ขอคือ พี่น้อง หมู่สู่คู่สู่คน แล้วก็อ้ายน้องป้องปายสู่คู่สู่คน ก็คือมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คือห่างหายจากโรคภัยไข้เจ็บ คือมีโรคภัยไข้เจ็บก็คืออยู่ดีมีแฮง คือมีในความที่สุขกายสุขใจแก่ทุกๆคน เขามีโชคมีลาภนะครับเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
ซื้อลอตเตอรี่ทุกคน
สวัสดีครับ
เฮงๆ รวยๆ ทุกคนค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ลุงปุ้ย สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ร้าน FC ลุงแอมทุกคน
ครับผม ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวนะลุงปุ้ยเนาะ
ฝั่งลาว
มีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเลย ป้าเย้าลุงตาเอ้ย ป้าตาพี่เย้าเอ้ย ครับผม สวัสดีครับ
บ่มีเด้อ ฝั่ง